ไอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คนที่ผมไลน์หาเจ้านะ
อ่า
เอาหอยมาผมเอาไปคุณเอาไปอยู่กับพวกไอเอสดูนะ
บ่
หอยเอาหอยมาก้อย ดูว่าเจ้าบ่มา
มาตัวมันมาเลย
มาฮอดแต่ม่วงเนี่ย
มาหอดวังแรง
อืม เฮ็ดกันเหรอ
ๆคอนเทนต์เบิด เบิดจะน่าเสีย
<laughs> เดี๋ยวให้เราก้อยเราค่อยออกมากินนู่น
อ้าวให้ผู้ใดให้ก่อน
ฮะ
ให้ผู้ใดให้ก่อน
พวกเอส
อ๋อ
ตั้งดู
หอยจูบหอยหน้าเขาเนี่ยบ่
หอยกาบนี่นะ
อ๋อ
หอยกาบ เอาอยู่อ่างด่างทดนะ
เออ
อ่างอยู่ข้างบ้าน นี่ ต้องแซ่ผมไอ้นอกนอกแข็งมาเดี๋ยวแซ่ไปก่อน
กินน้ำ
โอ้ยลูกหลา
เนี่ย กำลังฝาดอยู่
เนาะเอาแล้วมาแซ่บ
นี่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 พ่อฝาดแล้ว หาน้ำ หาน้ำมาไป รถแม่สุภาพ น้ำพ่อขมอดน้ำแม่ติงเนี่ย
นี่เด้น้ำนี่
จะกินแหนมเนืองเหรอ
กิน
เอาน้ำกินลูก
ก็เอาน้ำกิน
นั่นเดียวอ้ายอยู่นานรถสุดเดี๋ยวเรื่องหลังอยู่นานรถ
แหนมเนือง
น้ำน้ำทั้งไง เออเขาเอิ้นมังยังเกาะ
ไหน
น่ะ
เนี่ย
บ่เออ
บักม่วง
บ่แมน บักม่วง
พ่อ
เอาไปบ่ธรรมดาเลย
หัวนั่นที่ลามานี่ย่านกล่าวหาว่ารักเงินในบ้าน
เออบ่ได้รักเงินได้บ่
ว่า
ลูกบ่ได้รักเงินได้กล้องกล้องกล้องใจกล้อง
ผู้ใดไม่อยู่ไกลรถ แมนเบิด ผู้ใดไม่อยู่ไกลรถแมนเบิด
เอาช้อนมา
หลังจากลงคลิปนี้
หลังจากลงคลิปนี้
ยังไม่ช้อนกับมันเลย นั่นน่าจะ ยังไม่ช้อนกับมันเลย
ผมแบบ
อะไรครบ
แต่ว่าต้องขยันไป
แม่นบ่เนี่ย แม่น้ำจิ้มบ่
กลับมาแม่กลับมาที่ไหน
อันนี้ อันนี้เป็นพริกเจ้าเนี่ย พริกผงล้วนๆพริกบดล้วนๆเลยนี่ น้ำจิ้มมันอยู่พี่
เออ
บอก
เฮ็ดที่ละบัดนี้
พ่อพี่ตา
เฮ็ดบ่ละบัดนี้
โอ้ยลูกเอ้ย
เฮีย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 
นี่น้ำจิ้มมันอยู่นี่
โอ้ยนั่นแหละจิ้มมาข้างหลังว่าก็คือขมแถม
ไข่ตัว
เอาเอาเอาว่างไงนี่กันครับ
พี่หมอนกินปะ
ดีตี้ลำเพลิน Official
แหนมเนือง
อุ้งอิง
พ่อไม่ใส่
อีกลำเพลิน Official กำลังเฮ็ดหยัง
กำลังหาแต่ละอย่าง
เข้มหายเนาะ
โอ้เนียมเนียมเนียม
มันไม่ได้เอาไว้ห่อบ่ลูก
มาถั่ว
จังไหนจะเอาใจปากงับลูก
เอาอะไรเฮ็ดมาทันแล้วเนาะเทบักพริกลงเพิ่นก็ตุ้ยเลย
อุ๋งอิงกับแหนมเนืองนะคะ จากพ่อฮักเมืองพลนะจ๊ะ
เกือบแม่นดอสมอรอนะลูกไฟ
นิด
เอาไหมเพชร
นิดเดียวเอานิดเดียวจ้ะพ่อ
นี่เขากินอย่างนี้หญิง
ก็ใส่หน่อยเดียวเดี๋ยวซอสทอง
มันสิเพชรมันสิเพชร
ใช่ค่ะ มีช้อนไหมจ๊ะ
เอาเลยซื้อแล้วดูกินกับผัก
จ้าอ๋อมามา
พ่อจะแกะผักพ่อปากให้
โอ้มือหันหักด้วย
มีคมก็ได้
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราร้านอาหารเก่งมาสองร้านแล้วดิเมน
ดูนิ้วดิปกติไหมนิ้ว
สองร้าน
เนี่ย
จุเมื่อซอยจุ
เอาขึ้นมาได้แล้วมัน
เดี๋ยวมันจะอืดนะ
ซอยจุหลังห้าง
เอาเอามาพาดไว้เคียงเลยเอาพาด
ล้างนั่นแหละครับ
ล้างแล้วเขาล้างมาแล้วพร้อมกินเอาพาดไว้นี่เลย
โอ้จะแสบเลย
โอ้ยน้ำลายไหลน้ำลูกว่ะ
เออเอา
แถวเอาใบหนึ่งกินได้พอถึงสามคำเดี๋ยวก็แล้ว
คือจังหวะแลนเพชร
แมงโก้
แซ่บ
เอออร่อย
กินอิ่มแล้วพาน้องไปเล่นวัด
กินอิ่มแล้วพระเย่ไปเล่นวัด
เขาอยู่วัดเด้อ
เออ
เขาไม่ต้องไปเขาอยู่แล้ว
โอ้นั่นไง
เอฟซีมันมาขอถ่ายรูป
เอฟซีมาขอถ่ายรูป
พอสามครับ
ครับ เอฟซีเพิ่นมาขอถ่ายรูปเมื่อกี้ครับของน้อง
สาวอันนั้นคือ
มามื้อนี้มาเล่นกับพ่อคำมวลครับมื้อนี้
ครับ
นั่งเล่นกับพ่อคำมวลครับมื้อนี้
กินข้าวแล้วไป ผมบ่ยังครับยัง
นี่ครับอีหลามากินแหนมเมืองแหนมเมืองแหนมเมืองอีหลา
อะไรยิ้มไปพูด
เป็นเพชรเลย
เฮ็ด
ครับเป็นเพชรเลยไปเลย
ครับ เอฟ ซี เพิ่นมาขอถ่ายรูปน้ำน้องน้ำลูกสาวครับไว้
อะไร
ไว้มาขอสูตรในมัมเจ้าเดือนมือ
อุดร
ต่อต่อต่อมาซอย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 ถาลูกไว้เจาะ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 
ฝีมือคนซอยนะครับซอยจุที่อายิตาแกซอยซอยเก่งซอยเก่ง
ซอยยิก
ซอยทีทีซอยทีที
ซอยถาลูกไว้ครับนี่ซอยถาลูกไว้เนี่ยดาราเขากินแบบนี้ครับดาราเขากินแบบนี้แหละเนี่ยกินง่ายๆไม่ยากครับมีผักมีพริกจิ้มอย่างเดียวพอหยุดกันนั่งคนเดียวครับพอหยุดนั่งคนเดียวครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้นะครับตั้งแต่กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามในช่องห่อข้าวใหญ่ Channel ด้วยนะครับผมครับสำหรับคลิปนี้ครับไว้สำหรับนี้ครับ สวัสดีครับ